สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ตอนเช้าๆเนาะจ้ะ กะสิแบบว่า มีหมอกหนามากนะพี่น้อง หมอกกำลังลงแบบขาวโพลนไปทั้ง ระยะแบบว่าระยะไกลๆก็บ่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่ามองไกลๆค่อยจะเห็นเนาะจ้ะก็จะเป็นแบบว่าหมอก ขาว ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เวลาขับรถก็ต้องระวังจ้ะ ก็สิมีต้องเปิดไฟตัดหมอกเนาะ เป็นการต้องใช้แบบไฟตัดหมอก เพื่อที่เราจะได้มองเห็นแบบ ระยะห่างออกไปอีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือบ่บ่บ่ปานใดแต่ว่า เอเหลียวเห็นแล้วว่าข้างหน้าน่ะ ช่วงที่ออกจากหมู่บ้านไปหน่อยนึงน่าจะแบบว่า แบบว่าน่าจะหนามาก หนามากพี่น้อง พูดแล้วปลายทาง ก็จะหนาอยู่ หนาหลายเติบ เดี๋ยวบ่เห็นถนน เป็นเมืองในฝันเด้พี่น้อง เป็นเมืองในฝัน <laughs> แต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้สามองศาเนาะจ้ะอากาศขณะนี้สามองศาเนาะ มื้อนี้เอไปโรงเรียนสายตอนนี้เก้าโมง เอ่อ ครูเขาให้งานมาเฮ็ดอยู่บ้าน แล้วก็ให้ไปเวลาเก้าโมงห้าสิบห้านาทีเนาะเอก็จะขับรถไปตาม ที่เคยไปนี่ล่ะแล้วก็ไปแวะรับพี่อีกคนหนึ่งไปนำ ไปนำกันสองคน เดี๋ยวเบิ่งไกลๆก็ยังเป็นหมอกหนาอยู่เด้พี่น้อง เนาะเป็นหมอกหนาอยู่จ้าถ้า ก็ถามว่าสวยไหมก็สวย แต่ถามว่าหนาวไหมก็หนาว หนาวหลายเติบ เอ๊ะก็ ต้อง เป็นการเว้าหลายรอบมากเลย <laughs> เนาะจ้ะเนาะเอ่ออยากจะขอบคุณทุกคนเนาะจ้ะเนาะที่เขามาให้กำลังใจเขามาติดตามช่วงนี้เอก็พยายามที่จะกลับไปหาเพื่อนๆทุกบ้านเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องขอบคุณ เอ่อ หลายๆคนที่เขามา ติดตามกันอยู่เนาะจ้ะเนาะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่บ่ว่าสิอาจเออาจจะไปหาศาสตร์จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเอจะไป เอจะไปหาทุกคนเนาะจ้ะเนาะเอรับ เอสัญญาเอจะไปหาทุกคน อาจจะช้าหน่อยนึงแต่ก็สิเร่งมือให้เร็วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศคือเก่าบ่มีหยังหลายจ้ะ ก็ เอ่อหลังจากที่ฟังข่าวสงครามเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ทางยุโรปก็ ค่อนข้างจะรับรับเอามื้อนี้เว้าหน่อยนึงเรื่องเอ่อสงครามก่อน ก็พยายามรับเอาเอ่อ ประชากรของประเทศเอ่อยูเครนน่ะเข้ามาเยอะมากเลย เอ่อบ่ว่าจะเป็น เข้ามาในเยอรมันในเดนมาร์กในเอ่อทุกๆประเทศแหละพี่น้องที่เอ่อสามารถซอยเหลือได้เนาะ ก็ให้ความร่วมมือดีมากๆจ้ะแล้วก็ตอนนี้น่าจะที่เดนมาร์กน่าจะมีแบบว่า มีเกาะหนึ่งที่เขาแบบว่าพร้อมที่จะรับ หลาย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 เติบแหละ เอจำบ่ได้ว่าเขาเตรียมพร้อมอพาร์ตเมนต์ไว้ให้เอ่อ ให้ชาวยูเครนหลายปานใดแต่ว่าได้ยินข่าวมาคือกันได้ยินได้ฟังวิทยุนะมื้อนั้นลุงเปิดวิทยุเนาะแล้วก็ฟังมานำกันเนาะเอก็เออ ก็เข้าใจอยู่พี่น้องเพราะว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็คือต้องซอยเหลือแล้วก็ เขาก็พร้อมที่จะแบบว่าให้ให้การสนับสนุนในการหาหางานให้เฮ็ดแล้วก็ ซอยเรื่องภาษาเพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ในนี่ช่วงที่อพยพมาเนาะจ้ะเนาะช่วงที่อพยพมาคือแบบว่า เบิ่งข่าวยามใดก็สงสารเด้พี่น้อง บอกตรงๆเลยว่าแบบ ถ้าบ่เกิดกับเอ่อถ้าบ่เกิดกับเจ้าของก็สิบ่รู้ดอกแต่ว่าเฮามองในมุมที่ว่า อันใดที่สามารถซอยได้ก็ต้องซอยกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนร่วมโลกเนาะพี่น้องเป็นมนุษย์คือกัน จั่งใดก็ซอยกันเบิ่งกันบัดนี้เอเลยคิดเอเว้ากับลุงว่าเสื้อผ้าเฮาเยอะอยู่คันซั้นอาจจะแบบว่า อาจจะซอยเรื่องเสื้อผ้าไปเพราะว่าเขามากระเป๋าใบเดียวพี่น้องห่างคนก็บ่ได้หยังออกมาเลย มาแบบ มาแบบเอาแต่ชีวิตรอดน่ะเป็นตาสงสารเป็นตาน่าสงสารอยู่เดะ คิดเบิ่งสภาพเจ้าของสมัยเอ่อ เอ่อ หมายถึงบ่แม่นหมายถึงเอเดะหมายถึงว่าคิดคิดถึงเอ่อเวลาเราเบิ่งหนัง พระเจ้าตากสินหรืออิหยังที่ว่ามีการ รบราฆ่าฟันประชากร ชาวสยามต้องย้ายถิ่นหยังซี้แหมก็นึกไปแบบเอ้ยบางคนก็มี เสื้อผ้าติดตัว หอบลูกจูงหลานไปแล่นเนาะพี่น้องโอ๊ย เว้ามาแล้วก็น่าสงสารน่ะก็เลยแบบเออก็เลยคุยกับลุงว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นี้มีเวลาเนาะจ้ะเนาะเอพวกเอจะมีธุระเฮ็ดหลายอย่างอยู่เว้าถึงแล้ว แต่ว่าเอก็จะเริ่มทยอยเบิ่งเบิ่งเสื้อผ้าเพราะมันเยอะเบิ่งเสื้อผ้าแล้วก็อาจจะแบบว่าเฮ็ดเป็นเอ่อ เฮ็ดเป็นเอ่อเฮ็ดเป็นกล่องไว้แล้วก็ เดี๋ยวว่ากันอาจจะมีการได้ส่งของไปหม้องศูนย์ที่เขาจะอพยพเข้ามานะจ๊ะเนาะ เอก็สิรอฟังเบิ่งว่าเขาสิว่าจั่งใดเพราะว่า เป็นความตั้งใจนะเฮาก็ตั้งใจดีนะ ถ้า ถ้าอาจจะอาจจะแนะนำเพื่อนหลายคนอยู่อาจจะเว้าในเฟซอีกหน่อยนึงเพื่อมีผู้ใดอยากร่วมนำเนาะถ้าถ้ามีผู้ใดอยากร่วมนำเฮาอาจจะเฮ็ดเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยแต่ว่าถ้าบ่มีก็คือบ่เป็นหยังเพราะว่าเอกับลุงก็ตั้งใจแล้วนะว่าสิเฮ็ดเนาะเพราะฉะนั้นก็คือ เฮ็ดไปพี่น้องทำความดีไป อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ด ร่วมมือร่วมใจกันเนาะจ้ะเนาะห้าบาทสิบบาทมีเอ่อสามารถซอยเหลือได้ก็ซอยไป ถ้าบ่มีก็ซอยเป็นกำลังใจซอยแชร์ซอยหยังซี้ก็ได้ก็ดีคือกัน ในในหลายๆรูปแบบของการร่วมบุญเนาะเว้าถึงน่ะ นี่แหละจ้ะเอก็มาเว้าเล่นเว้าหัวไปก่อนสิเดินทางไปโรงเรียนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้เป็นวันเอ่อเป็นวันพุธ เช้าวันพุธ <laughs> วันพุธจ้ะวันนี้ วันพุธเมิดมื้อฮอดเที่ยงคืนพู้นล่ะพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งนะจ๊ะเนาะกำลังใจ ขอบคุณหลายๆอีหลีเลยจ้ะที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะเนาะฝากเป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งทิ้งกันหนีกันไปไส <laughs> อยู่นำกันไปซะก่อนนะจ๊ะเนาะนี่แหละจ้าบรรยากาศหมอกหนามากเหลียวแทบจะบ่เห็นรถทางหน้าแต่ว่าระยะเอมองเห็นได้อยู่ร้อยเมตร แต่ว่าไกลกว่านั้นยาก <laughs> เหลียวบ่เห็นเลยมืดตึบเอเปิดไฟธรรมดาจ้ะบ่ทันได้ใส่ไฟตัดหมอกเพราะว่า ตรงที่รถเฮาแล่นอยู่มันก็เหลียวเห็นได้อยู่นะ แต่ต่อไปบ่แน่เดะนี่เหลียวบ่ค่อยเห็นกันปานใดแล้วเดะนี่ เนี่ยเหลียวเห็นระยะสั้นแล้วเอก็ต้องเปิดไฟตัดหมอกแล่นไปเนาะจ้ะเนาะเพื่อความปลอดภัยของเฮาแล้วก็ของคนอื่นนำพี่น้อง ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า